อันรูปรสกลิ่นเสียงนั้นเพียงหลอก บ่จริงดอกอวิชชาพาให้หลง อย่าลืมนะสังขารนี้ไม่เที่ยงตรง ไม่ยืนยงทรงอยู่คู่ฟ้าเอ่ย เราทำบุญบุญก็หนุนจุนเจือสุข เราทำบาปบาปให้ทุกข์โศกครุเคล้า เราทำดีผลก็มีดีตอบเรา เราทำชั่วชีวิตเหงา เศร้าจนตาย กายเรานี้ท่านเปรียบดั่งท่อนไม้ ครั้นดับไปสมมุติว่าเป็นผี เดี๋ยวก็เปื่อยเน่าสะสมถมปัตตภี เหมือนกันทั้งผู้ดี และเข็นใจ